หูรูปปั้นสวยจังเลย งานประณีตแบบนี้ต้องแพงมากแน่ๆ
พี่มิวนะพี่มิวตั้งแต่มีแม่บ้านใหม่เข้ามาไม่ยอมแซวฉันเหมือนเมื่อก่อนเลยวันๆเอาแต่มองหามันใหญ่นั่นก็ไม่เห็นจะสวยตรงไหนเลย ฉันยังดูดีกว่าตั้งเยอะ คอยดูนะถ้ายังตาต่ำไปเลือกยีนั่นก็อย่ามาตามจีบฉันที่หลังก็แล้วกันเชอะ
รูปปั้น
สมน้ำหน้าอยากมาอ่อยพี่มิ้วของฉันนี่นัก
ว้านี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
อะไร ฉันไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยเธอต่างหากที่ทำ
ว้า
มีใครอยู่แถวนี้ไหมคะมีคนทำของพังค่ะรีบมาดูเร็วค่ะ มีคนทำของพังค่ะดูนี่ค่ะทำของพังค่ะ ยี่ฟ้าทำของพังค่ะ
เสียงดังอะไรกัน
คุณเนื้อทองคะยี่ฟ้าทำรูปปั้นแตกค่ะ
ไม่ใช่นะคะ รูปปั้น นี่ฟ้าแกทำอะไรลงไปแกรู้ไหมว่ารูปปั้นนั้นมันราคาเท่าไหร่แม่บ้านอย่างแกมีปัญญาชดใช้เหรอ
แต่หนูไม่ได้เป็นคนทำนะคะหนูโดนแกล้ง
อย่าไปฟังมันนะคะ วาเห็นกับตาว่ายายฟ้ามันจงใจทำรูปปั้นแตกทั้งๆที่วาก็เตือนแล้วว่าจะโดนคุณเนื้อทองดุแต่ยายฟ้าบอกว่ามันไม่กลัวเพราะว่าคุณเนื้อทองไม่ได้มีตำแหน่งใหญ่โต ทำอะไรมันไม่ได้หรอกค่ะ
หืมยายฟ้ากล้าดีนักนะ
ปล่อยนะคะคุณเนื้อทอง
แกรู้ไหมว่าของที่แกทำแตกมันเป็นของท่านประธาน
ของท่านประธานเหรอคะ
ทำไม พอรู้ว่าเป็นของใครก็กลัวจนตัวสั่นเลยเหรอ กระจอกแกมันเก่งแต่ปาก ท่านประธานไม่เก็บในบ้านของแกไว้แน่
โดนแน่โดนไล่ออกแน่ๆ
อุตส่าห์ได้งานแล้วแท้ๆต้องมาโดนไล่ออกเพราะเรื่องแแบบนี้เหรอเนี่ย
ว่าไงนะคุณเนื้อทอง
มีแม่บ้านทำรูปปั้นของท่านประธานแตกค่ะ
แถมเขาทำแตกแล้วยังไม่สำนึกลอยหน้าลอยตาไม่คิดจะรับผิดชอบอีกด้วยนะคะ
นั่นมันรูปปั้นที่คุณพ่อผมให้มาเลยนะ แม่บ้านคนไหนเป็นคนทำไปเรียกมาเดี๋ยวนี้
ค่ะค่ะเดี๋ยวเราโทรมาตามมาให้นะคะ ไปสิค่ะ
ขออนุญาตค่ะ
เชิญ เธอใช่ไหมที่เป็นคนทำรูปปั้นแตก ใช่ไหม
หนูขอโทษค่ะมันเป็นอุบัติเหตุหนูไม่ได้ตั้งใจหนูขอโทษจริงๆนะคะ
ผมจะ
คุณเนื้อทองคะยายฟ้ามันจะโดนไล่ออกจริงๆใช่ไหมคะ
ทำเรื่องใหญ่ขนาดเนี้ยมันคงไม่น่ารอดหรอก
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ดูสิคะคุณเนื้อทองทำหน้าเป็นหมาหงอยขนาดนี้สงสัยจะโดนมันหนักแน่ๆเลยค่ะ
โดนไล่ออกแล้วก็ไปเก็บข้าวของสิยะจะเข้ามาห้องนี้ทำไมอีก
หนูไม่ได้โดนไล่ออกค่ะ
อะไรกันเป็นไปได้ยังไงแกทำของสำคัญแตกไม่เหลือซากเดิมเลยนะ
นั่นน่ะสิคะหรือว่า มันต้องไปอ่อยท่านประธานให้ใจอ่อนแน่เลยค่ะ ขนาดพวกรปภยังชอบมันเลยนางนี่มันร้ายนะคะคุณเนื้อทอง
แกจะไปไหนยายฟ้า หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ขอโทษค่ะคุณเนื้อทอง หนูไม่ได้ตั้งใจ
นี่แกรู้ไหมว่ารองเท้าฉันคู่เท่าไหร่
หนูไม่ได้ตั้งใจค่ะ หนูขอโทษนะคะ
เช็ดรองเท้าให้ฉันเดี๋ยวนี้
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูไปหยิบผ้าก่อนนะคะ
หยุด ใช้มือของแกนั่นแหละเช็ดให้ฉัน
อะไรนะคะ ใช้มือเหรอคะ
อย่าให้ฉันต้องพูดซ้ำ
แต่ว่า
แล้วสิไม่ดีที่ผู้จัดการ พูดแล้วไงลงไป เร็วๆสิ
สมน้ำหน้า
คุณ เดี๋ยวก่อนคุณ
ท่านประธาน เอ้า ท่านประธานจะไปไหนของเขาเนี่ย
นั่นสิคะ
ฉันไม่ทำอะไรให้ ทำไมต้องทำกันแบบนี้ด้วย ไอ้พวกคนใจร้าย
ไปอยู่ไหนของเขาเนี่ย อยู่นี่เอง คุณ ผมตามหาคุณแทบแย่
คุณต้องการอะไรจากฉันอีก เห็นฉันโดนแกล้งแบบนั้นแล้วยังไม่สะใจอีกเหรอ
ผมขอโทษ
คุณเลิกพูดคำว่าขอโทษสักที ฉันไม่อยากฟัง
เดี๋ยวก่อน ผมเป็นห่วงคุณนะ
ถ้าคุณเป็นห่วงฉันจริง คุณจะปล่อยให้ฉันโดนแกล้งแบบนี้เหรอ
ผมขอโทษที่ไม่กล้าพอ ผมผิดเอง แต่ผมอยากให้คุณรู้ไว้ ว่าผมเป็นห่วงคุณมาตลอด
แล้วทำไมคุณถึงไม่ช่วยฉัน อ๋อ คงเป็นเพราะว่าฉันมันจนสินะ คุณเลยไม่กล้าออกหน้าช่วยเหลือ เพราะฐานะเรามันต่างกันใช่ไหม คุณเลยไม่เคยบอกเรื่องของเรากับคนอื่น คุณกลัวว่าฉันจะทำชื่อเสียงวงตระกูลของคุณแปดเปื้อนใช่ไหมล่ะ
ฟ้า
แม้กระทั่งตอนนี้ที่ฉันเป็นแค่แม่บ้านของบริษัทคุณ คุณยังไม่ปกป้องฉันเลย ไอ้คนใจร้าย
ฟ้า ผมรักคุณ ผมรักคุณ ได้ยินไหม ผมขอโทษ ที่ไม่สามารถรักษาความรักของเราไว้ได้ ตอนนั้น ผมมันขี้ขลาดเอง แต่ตอนนี้ ผมเปลี่ยนไปแล้ว ฟ้า ผมรู้แล้ว ว่าคุณสำคัญกว่าฐานะเงินทองที่มี ให้โอกาสผม ได้กลับไปปกป้องคุณอีกครั้งนะ เราสองคน กลับมาคืนดีกันนะฟ้า นะครับ ให้ผมกลับไปดูแลคุณอีกครั้งนะ
อืม
ฟ้า ผมรักคุณนะ
ฉันก็รักคุณค่ะ
ท่านประธานไปจับมือยายฟ้าทำไมคะ
นั่นน่ะสิคะ ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่คนดีนะคะท่านประธานอย่าไปยุ่งเลยค่ะ
ใครกันแน่ที่ไม่ใช่คนดี ผมเห็นว่าฟ้าอยู่เฉยๆมาตลอด มีแต่พวกคุณนั่นแหละที่หาเรื่องเขา คนเราจะมีค่าหรือไร้ค่า มันไม่ได้วัดกันที่หน้าที่การงาน แต่มันวัดกันที่จิตใจ
ท่านประธาน พวกเราไม่ได้ตั้งใจนะคะ ใช่ค่ะ พวกเราขอโทษนะคะท่านประธาน
พวกคุณไม่ต้องมาแก้ตัว ผมให้เวลา5 นาที ไปเก็บข้าวของแล้วออกมาจากบริษัทผมซะ
ท่านประธาน
ไปสิ
ไปเลยค่ะ
ยิ้มอะไรคะ
เอ้า ก็ยิ้มให้คุณไง ผมชอบมองหน้าคุณแบบนี้ คุณก็รู้
ค่ะค่ะรู้แล้วค่ะ
แล้ว รู้ด้วยหรือเปล่าว่าผมรักคุณ ผมรักคุณนะฟ้า ผมรักคุณ ผมรักคุณ ผมรักคุณ
พอแล้วเสียงดัง
แล้วคุณล่ะฟ้ารักผมไหม
ไม่ค่ะ
อ้าว
ไม่มีวันไหนที่ฉันไม่รักคุณ
โธ่ฟ้าตกใจหมดเลย
ฟ้าแค่แกล้งเล่นเฉยๆ
เรานี่นะ
ครับคุณทาวิน ผมถึงร้านอาหารแล้วครับ เดี๋ยวผมจะรีบเข้าไปเลยครับ ครับ ไว้เจอกันครับ วันนี้ฉันอุตส่าห์เช่ารถมา หวังว่าเจ้าของร้านจะเห็นว่าเราดูภูมิฐาน แล้วก็น่าเชื่อถือ เหมาะสมที่จะเป็นหุ้นส่วนของร้านอาหารหรูนะ
ช่วยทำบุญให้คนยากคนจนด้วยนะคะ บาทสองบาทก็ได้ค่ะ หรือตามศรัทธาก็ได้นะคะ
ร้านก็หรู มีขอทานมานั่งหน้าร้านด้วยเหรอเนี่ย
คุณคะ ช่วยทำบุญกับฉันหน่อยนะคะ
อะไรของแก ทำบุญอะไร ฉันไม่รู้จัก ฉันทำเป็นแต่บาป
ท่าทางคุณก็ดูจะเป็นคนที่มีฐานะ แต่งตัวก็ดูดี รถก็มีขับ จะไม่ทำบุญให้ฉันหน่อยเหรอคะ สักบาทสองบาทก็ได้ค่ะ
ไม่สลึงหนึ่งฉันก็ไม่ให้
แต่ฉันยังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะ ไม่สงสารฉันหน่อยเหรอ
ฉันไม่สงสารหรอกกับอีแค่ขอทานหน้าร้านอาหารหรู ฉันจะบอกอะไรให้นะ คนไร้ค่าอย่างแกน่ะ ไม่ต้องกินข้าวหรอก นู่น ไปหาเศษดินเศษหญ้าปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกกินนู่นไป
แต่ว่าคุณคะ เมตตาฉันหน่อยนะคะ นะคะ
อะไรของแกเนี่ยไป อย่าเอามือโสโครกของแกมาแตะต้องตัวฉัน เดี๋ยวปัดหลังแหวนเลย เฮ้ย เสียเวลาจริงๆ
อุ๊ย เราก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย อย่างกับดาราหนังสั้นเลย แต่จะว่าไป จะไม่สวยก็ไม่ได้หรอก เพราะชุดใหม่ฉันซื้อมาตั้งหลายพัน <laughs> รีบไปดีกว่า
คุณคะ ช่วยฉันหน่อยได้ไหมคะ ฉันยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ
แกกล้าดียังไงมาจับชุดใหม่ของฉัน
ฉันแค่ขอความช่วยเหลือ ไม่เห็นต้องทำกันขนาดนี้เลยนี่คะ
แค่นี้มันยังน้อยไปด้วยซ้ำ ยี่ใหญ่ขอทานสกปรก แกรู้อะไรไหม ว่าชุดฉันราคามันยังแพงกว่าชีวิตแกอีก
ทำไมต้องมาดูถูกกันแบบนี้ด้วยล่ะคะ
ฉันไม่ได้ดูถูกแต่ฉันบรรยายตามความเป็นจริง ถ้าจะให้ฉันเปรียบเทียบ คนอย่างแก มันก็เหมือนหนอนเน่าในขยะเปียก
งั้นฉันไม่ขอให้คุณช่วยแล้วก็ได้ค่ะ เชิญคุณไปทำธุระของคุณต่อเถอะ
ไม่ต้องไล่ ฉันไปแน่ แต่ก่อนที่ฉันจะไป ฉันขอจัดการแกก่อนแล้วกัน เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับคนอย่างบีม
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนค่ะคุณ อยากกินนะคะ
ฉันหิวมากเลยค่ะ ไม่ได้กินอะไรมาตั้ง2 วันแล้ว ฉันไม่มีเงินนะคะ
ไม่มีเงินเหรอ สักครู่นะคะ ขอโทษนะคะ ฉันไม่มีเงินสดเลยอะค่ะ เดี๋ยวฉันพาคุณไปกินอาหารในร้านนี้ดีไหมคะ
แต่ร้านนี้ อาหารราคาสูงอยู่นะคะ คุณจะมีเงินพอจ่ายเหรอคะ
ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ วันนี้ทางเจ้าของร้านอาหารเขานัดคุยงานกับฉัน แล้วเขาก็มีอาหารจัดเลี้ยงด้วย คุณมาร่วมโต๊ะกับฉันได้นะคะ
เออ มันจะดีเหรอคะ
ดีสิ ฉันจะบอกกับเขาว่าคุณมากับฉัน
แล้วคุณไม่รังเกียจฉันเหรอคะ ฉันเนื้อตัวมอมแมมมากเลยนะ ไม่สะอาดสะอ้านเหมือนคุณ
คนเราจะสะอาดหรือไม่สะอาดไม่ได้อยู่ที่การแต่งตัว หรือรูปลักษณ์ภายนอกหรอกค่ะ มันอยู่ที่จิตใจมากกว่า
คุณนี่สวยอย่างเดียวไม่พอ ยังใจดีอีกด้วยนะคะ
ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ ไปค่ะ เรารีบเข้าไปข้างในกันดีกว่า
ค่ะ
มาค่ะ
นี่เธอ เธอก็มาขอร่วมหุ้นกับเจ้านายคุณทาวินเหมือนกันเหรอ
ใช่ แต่ฉันยังไม่เคยเห็นเขานะ หน้าตาเป็นยังไง เธอเคยเห็นหรือเปล่า
ไม่เคยเห็นหรอก ถ้าเป็นผู้ชายก็คงจะหล่อ แมน สปอร์ต ใจดีแน่ๆเลย
อุ๊ย ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีสิ ฉันอยากร่วมธุรกิจกับเขาไม่ไหวละ
ใครบอกว่าเธอจะได้ ฉันตั้งหากที่จะได้หุ้น เพราะฉันเหมาะสมมากกว่าเธอ
แว่เอาอะไรมามั่นใจว่าเธอจะได้ หัดกินยาลดความมั่นบ้างนะ
นี่เธอ
ทำไม
มาค่ะ เข้ามาเลย ไปค่ะ ไปนั่งกันดีกว่า
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ฉันหยกนะคะ แล้วคุณล่ะคะชื่ออะไร
ฉันชื่อ ขนม
กินเลยค่ะ คุณบอกว่าคุณหิวไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
อะไรกันเนี่ย ทำไมยายขอทานนี่ถึงเข้ามาในร้านได้
นั่นน่ะสิรปภอยู่ไหน มาลากมันออกไปรปภ
ใจเย็นๆนะคะ เขามากับฉันเอง ฉันมาคุยเรื่องหุ้นกับเจ้าของร้านค่ะ
ฮะ เธอพูดว่าอะไรนะ นี่เธอบ้าหรือเปล่า พาขอทานมานั่งรวมโต๊ะ เธอใช้สมองส่วนไหนคิด หรือว่าเธอไม่มีสมอง
นั่นสิ เกิดมาลืมสมองไว้ในท้องแม่หรือไง
นี่คุณคะ ทำไมพูดจากันแบบนี้ พูดเหมือนคนที่ไม่ได้รับการอบรมสั่งสอนมาเลยนะคะ ที่ฉันพาเขาเข้ามา เพราะเขาต้องการความช่วยเหลือ และอีกอย่างเขาเข้ามาในร้าน เขาก็ไม่ได้มาสร้างความเดือดร้อนให้พวกคุณ เพราะฉะนั้นพวกคุณไม่มีสิทธิ์มาดูถูกใครแบบนี้นะคะ
แหม ทำตัวเป็นแม่พระ เป็นคนจิตใจดี มีเมตตา ต่อ
ไป พวกแก ออกไปจากร้านทั้งคู่เลยนะ ก่อนที่เจ้าของร้านเขาจะเข้ามาเห็น สิ่งอุบาทตา
ฉันไม่ไปไหนหรอกค่ะ เพราะฉันมีนัดที่นี่ คุณคะ กินต่อเลยค่ะ ไม่เป็นไร
ถ้าพวกแกไม่ออกไปดี ฉันก็จะลากพวกแกออกไป นี่เธอช่วยกันจับพวกมันโยนออกไปเร็ว
ได้
มานี่
คุณจะทำอะไรอ่ะ
มานี่
ปล่อยฉันไปนะปล่อยนะคุณ
ยังไงก็ต้องออกไป
เอาฉันจะจับแกโยนออกไปนอกร้าน
ฉันเจ็บนะคุณ
ออกไป
หยุดนะครับ พวกคุณทำอะไรกันครับเนี่ย
ผมกำลังจะไล่ขอทานออกไปครับ เพราะกลัวเจ้าของร้านมาเจอแล้วจะไม่พอใจ
ใช่ค่ะ เป็นเพราะแม่นี่มันพาเข้ามาค่ะ
พวกคุณไม่ต้องกลัวว่าเจ้าของร้านจะว่าหรอกครับ เพราะว่าเขาอยู่กับพวกคุณนานแล้ว
อะไรกันคะ บีไม่เข้าใจ ใครเป็นเจ้าของร้าน
ก็คุณวาริน คนที่แต่งตัวเป็นขอทานคนนั้นไงครับ คุณวาแต่งตัวอะไรครับเนี่ย วันนี้มีนัดเจรจากับผู้ถือหุ้นรายใหม่ไม่ใช่เหรอครับ คุณวาลืมหรือเปล่า
ไม่ลืมหรอกค่ะคุณทาวิน ที่ฉันแต่งตัวแบบนี้ เพราะฉันมีแผน
แผนอะไรเหรอครับ อ๋อ ก็ดีเลยสิครับคุณวา ผมสนับสนุน เราจะได้เลือกผู้ร่วมหุ้นที่มีจิตใจดีจากข้างในด้วย แผนคุณวานี่สุดยอดจริงๆเลยครับ
<laughs> ฉันฝากเตรียมอุปกรณ์ให้ฉันด้วยนะคะ เอาให้เหมือนๆเลยนะ
ได้เลยครับคุณวา เจ้าของร้าน ใช่ครับ คุณวานี่แหละเจ้าของร้าน
พวกเราขอโทษค่ะ พวกเราไม่รู้จริงๆว่าคุณวาเป็นเจ้าของร้าน
ใช่ครับใช่ครับ พวกเราขอโทษครับ พวกเราไม่รู้ว่าคุณวาจะปลอมเป็นขอทาน
ขอทานแล้วยังไงคะ เขาไม่ใช่คนหรือไง ฉันจะบอกอะไรให้นะคะ เพื่อนมนุษย์ไม่ว่าเขาจะอยู่ในสถานะไหน ฐานะอะไร สิ่งสำคัญที่สุดที่เราต้องมี ก็คือความเห็นอกเห็นใจ ไม่ใช่คำดูถูกเหยียดหยาม คุณทาวินคะ ฝากส่งแขกด้วยนะคะ เพราะว่าฉันได้ผู้ร่วมหุ้นแล้ว ยินดีด้วยนะคะคุณหยก
ขอบคุณค่ะคุณวา ขอบคุณจริงๆค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ คนดีๆแบบคุณสมควรที่จะได้รับสิ่งดีๆตอบแทน
ยังไม่ทันได้คุย ฉันก็อดได้คุณแล้วเหรอเนี่ย
นั่นสิฉันไม่น่าทำแบบนั้นเลย เสียดายอ่ะ
ฉันก็เสียดาย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้ง